ดีสวีดัตมาพบพ่อกับบ่าวเพชรคือเก่าครับผม วันนี้มาเบิ่งงานสาวลาวเว้าอีสานมาเรียนหยังครับส่องน้อยๆบ่าวเพชรสิมาเบิ่งส่องใหญ่แสนแสะ สาวลาวเว้าอีสานเรียนหยังครับ
อันเซียน
เธอไปได้อะไรมาเนี่ย
ข้อยได้ไตหมู ข้อยจะข้อย
เอออันยั่วแม่โคเนาะใส่กะงามเดี๋ยวใส่หมูหน่อยแม่โคสดๆเลย
ข้อยอยากกินไตหมูข้อยสิย่างพี่น้อง
โอ้ยแซ่บเสียเลยเนี่ย
ย่างตำ
ข้อยจำได้ตะกี้อยู่ลาวจะซื้อมาให้สู้ใครกินเนาะ
อืม
ไอ้แซ่บแซ่บเอออันนี้คือมาเหี่ยวคือหำข่อยเนี่ย มันถือความเย็นพี่น้องมันหนาวอากาศมันนั่น มันเขาเจ้าเลาะเอานั่นมันออกกลางๆมันออกอะไรเนี่ย แต่เขาเจ้าคันเป็นของมั่วเนี่ยเขาเจ้ามาซอย กินดิบเนาะเพิ่นจะเลาะเอาขาวๆมันออก ซอยหั่นหัวยิงไข่
ถากระเทียมก่อน
ใช่ทับคอกระเทียมแล้วก็ร้านไปซื้อกระเทียมนี่เนาะ
อืม
วันนี้เพิ่นก็สิมามักพี่น้องเลยเอาพี่น้อง บอกได้บ่สูตรนี้ใส่หยังเนี่ยครับ หัวจิงไข่กระเทียม รสดี โอ้ยแดงหน่อยข่อยก็เฮา
มันเห่าอีเถ่าได้ว่ามันอีเถ่านามามาเจาะเบางหนาบ้านเขาบอก
บ่มันเอางัวเอาหยัง
คือได้ยินมันประกาศมันจะมาเจาะเบางหนาบ้านคุณ
อ่าสองมือ
จะกินหนังกระติกบอกถึงมาเจาะ ทำเป็นเก่ง
หอมแต่ว่า ว่าโอ๊ตเอาเนี่ย
ระวังเด้อคิงเด้อ จอบเบางหน้าบ้านดีๆ อีเถ่าหน้าม้ามีมาจอบ มันเก่งมีผู้เก่งๆ เห็นแล้วเอาตัวสนตีนมาฟาดหนางรถ
เอาโอเคครับนี่นาลานกำลังพากันลงไปเตรียมวัตถุดิบเตรียมอะไรขึ้นมาเพื่อจะมาทำกับข้าวกินกันนะครับผมวันนี้ก็มีเมนูเด็ดวันนี้มีไข่หำย่างครับผม หรือว่าไตย่างก็ได้ <laughs> พี่น้องครับ ตอนนี้เราก็มา
อืม
ตำส้มตำกัน ผักบุ้งคือเหี่ยวเนี่ยทางนี้ผักบุ้งเฮา
อืม เศร้ากูก็เห็นมันแจ่มอยู่บ่
น้ำขาด
ตำข้าวปุ้นกัน
เอาอย่างนั้นซ้ำนี่แหละเสียบ
คุณจะกินตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นกิน
ตำใต้ตำหุงอะไร
อืม ปุ้นสองห่อเลยเอานี่ก็หล่นมาพีจะได้เก็บใส่ก่อน ทำคนร้านคนหนึ่งก็
ลืมซื้อเป็นนัวเนาะไปแมคโคร
อืม ตำส้มตำเอาไม่ใช่ ตำข้าวปุ้นพี่น้องครับ มีมะกอกได้ช่วงนี้ หากุ้งมาก้อยใส่ ใส่น้ำตาลเข้าไป ขาดไม่ได้น้ำตาล ก็เกลือ
ประตูหน้าบ้านเด้อคิงเด้อ
เกลือแล้วก็แป้งนัวน้ำตาลปลาแดกเอาฝาเขียวมาได้บ่คือบ่ซื้อมาจะไป
เมียดมีดกูอยู่ใส่วะจะกินน้ำบ่นี่ฮะ
กินแหละสร้างมาได้มีผักแต่ของบ่
จักแล้วย่านว่ามีแต่ปากข่อยผู้เดียวเนาะ
อืมกิน
ตามยามใดก็เห็นกูนั่งกินอยู่ผู้เดียวตลอด
บ่แล้วมันหิวเด้มันสิกินคักเลยล่ะเฮ็ดโลด <laughs> จะสิหลายปานใดมื้อนี้เพื่อลินลี่อีกแต่ลินลี่บางทีนางก็กินแจ๊บกินแจ๊บกินแล้วบัดอิ่มมื้อนี้
มันมันกินข้าวเบิดมื้อ
กินข้าวหมดมื้อพี่น้องซื้อข้าวมาไว้ให้เนาะ
ข้าวหนึ่งมื้อละสองเถื่อบ่ได้ว่าเปลืองได้ว่าพูดว่ามันกินได้
อืมบ่ค่อยบ่กินแบบนั้นนะเอาง่ายๆบ่ค่อยกินข้าวเช้าแลงจบ
อืม ค่อยหนึ่งเทื่อหนึ่งค่อยอุ่นสองมื้อพุ่นจังเบิด
จักว่าหยังสามพ่อแม่ลูกเนี่ยเบิ่งคือว่าอ้วนแต่บ่ค่อยกินข้าวเด้
อืม
ส่วนมากบ่ค่อยกินอย่างอื่นข้าวก็ค่อยกินยามใดคือข้อยถ่ายคลิปโลดล่ะนั่นล่ะคือพี่น้องเห็นว่าข้อยกินข้าวอืมอืม
ก็ใส่กะปินะบอกทีหนึ่ง
ใส่แล้ว
บอกเจ้าเจ้าเห็นนะบอก
จากแล้วข้อยก็บ่ได้สังเกต ข้อยก็บ่ได้สังเกตเอาหยังเนาะบัดเจ้าต่ำขึ้นมามันสิกินโลดล่ะเอาบัดนี้
เส้นลายผมไปจัก
อืม
ตำมันหาใส่มักเล่นลายๆ
อืม
แซ่บ
โอ้ยช่องเฮาก็แจ้งเกิดนำส้มตำนี่ล่ะหลายคลิปได้เลยแสนวิวบ่หรอกครับว่าอันเก่าเนาะประทับใจ
ช่องแชร์มันคือบ่ได้แสนวิวเนี่ยเนาะ
โอ้ย
อยากให้
ก็เบิ่งกันไปกลับมานะของเขาเนาะ
อยากให้มันได้แสนวิวเด้ให้มันได้โลพร้อมเดี๋ยวต้นศาสตร์มัน มันลงทุนลงแรงเสียเงินเสียคำค่ารถค่าน้ำมันค่ากินค่ายาค่าเหล้าค่าเบียร์เดี๋ยวต้นศาสตร์มันออก
ยังมีแต่คนคือกันนะเบิ่งกันอยู่อุดมการณ์เดียวกัน
อืมระวังโตเด้อพายุก้อนใหญ่จะมา ระวังตัว มันสิเอามาระเบิดมาลงเฮือนเราอีกแล้ว
บ่สนใจเราก็เฮ็ดหน้าที่ของข้อยไป
จกเลยเด้อ
นะ หน้าที่ข้อยคือหาเงินเลี้ยงลูกข้อยก็หาของข้อยไป
จกเลยเป็นก้อน
บ่แม่นเจ้าใส่แล้วบ่กะปิเจ้า
จากกูบุจำบ่ได้
เออเอาบ่แม่นหยังดอกใส่บ่โลด
อืมแล้วใส่ยังอีกบัดนะ
อืม กับแป้งนัวใส่ยัง
เป็นนัวใส่แล้วใส่ปลาแดกอันนี้ปลาแดกนะฮะตำ
อืมอ๋อแป้งนัวใส่แล้วไป
ใส่แล้ว
คนเอาก็ได้ย้านว่ามันสิจองอืมอันนั้นมันสิบ่เป็นเส้นกินมันสิขาด เอ๊บัด ทำได้เจ็บพี่น้อย ใส่เข้าไปมะขาด้วย
อืมมาเลยมาหยุดน้ำกัน
เอาผักกระแยงมานั่งคนกับมักผักกระแยงมาใส่คนนั้นคนนี้
ใบข้าว
อืม ผักกระแยงด้วยนะพี่น้องผักกระแยงมา
มากกว่าจะไปซอย
แล้วก็ซอยบัด อันนี้ซอยอันนี้ก่อนพี่น้อง อืมขอซิมเลยเด้ออย่าหายเด้อ อืม คือแซ่บเหรอ แซ่บมันดีเลยพี่น้อง
แซ่บเลยเนาะจังซื้อมากิน
ตัวไม่กินเดี๋ยว ยอดเลย นอนแล้วเพิ่งออกมา มีเครื่องอบนี่ก็ดีพี่น้อง ถ้าแม่นเกิดว่าเอาไปใส่อันนั้นเนาะ ก็ไปปิ้งเอาอยู่เตานี่โอ้ยจะได้กินง่ายกว่านี้หรือเปล่า ล่มก็ล่มมันนะ ไม่ก้นสุกอันนั้น ยังอยู่เล่นอะไรหมด
ถ้าลูกคอยที่แอะ
อืม
มะนา คนยังบ่กินเนื้อกินเนี่ย
อืม เราไว้สวัสดี เอ้ย เอาพี่น้อง อืม โอเค ครับ เขามันนี่หนึ่งทั้งเงี้ยนมาเนี่ยคือตารางร่มแห้งนะแม่เนาะ เอาพี่น้องวันนี้ก็ ตำข้าวปุ้นเรียบร้อย ไปกินในช่องสาวราวเบาอีสานเนาะผลเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรก็สิลาไปก่อน ช่วงนี้ว่ามีคอนเทนต์ครับบ่าวเพชรก็เห็นน้องม่วนเห็นหยังขอกระไทยมาฝากพี่ฝากน้อง ค่ะเป็นการแนะนำตำข้าวปุ้นสูตรมั่วๆของสาวมนเด้อพี่น้องเด้อ ตำขี้เดาแบบนี้ก็แซ่บของเพิ่นคือกันเด้อครับ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากลองตำฝีมือน้องมนก็ได้เด้อ ลองมึงเฮ็ดคือเล่าเฮ็ดนั่นแหละ เฮ็ดมั่วๆสูตรขี้เดาใส่กะปิของเรานี่ก็แซ่บเพื่อนครับผม เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง วันใบกล้วยข่อยกำลังงามเดี๋ยวข่อยจะขยายเต็มสวนเขาเลยต้นกล้วย เขามองว่ามันเป็นห่มไม่ได้ เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องดูแลสุขภาพเด้อวันนี้พุ่นน่ะ อันนั้นก็ตีแหล่ซื่อๆดอกอันนี้ตีแหล่เอ็นๆมา อืมก็ยังว่าสิตกค่ำเฮาก็บ่เห็นตกเที่ยดอก รถก็จอดอยู่พุ่นหมดมันห่มพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับเด้อขอบคุณในการติดตามซับสไครบ์ไลค์แชร์ นินลีเฮ็ดหยังเรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อยเพิ่นก็ เข้าห้องเพิ่นละพี่น้องเอ้ย มาอยู่นี่สำบายสุดละลิลลี่นะ สาวมนน่ะอิสระกับเพิ่น เบียกับบ่มีหยังดอกล่างถ้วยสิบใบ หนึ่งเข้าเปลี่ยนกันกับบ่าวเพชรอยู่นี่นะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอ้พี่น้อง หลังจากเป็นกินข้าวปุ้นอิ่มแล้วเพิ่นก็นั่งด้วยความบันเทิงใจ เบิ่งคลิปเจ้าของแหน่เบิ่งคลิปตลกแหน่พอคอมเมนต์ใดแล้วก็วิดวัด <laughs> โอเคไหมฮะบ๊ายบาย